ขึ้นแล้วพวกเราดีแล้วพวกโซ่มาแล้วนี่น่ะ ฉันขอต่อยแกได้เอาสิไปปืน พวกเรา แกทำเพื่อฉันเหรอจับมือ น้องจอด โอ้ ข้อจะยิงระเบิดใส่พวกเจ้า คิดว่าทำได้คนเดียวเหรอไอ้เรื่องทำร้ายคนอื่นเนี่ย งั้นก็ แข็งเชียวนะโดนมั่ง เลอะทั้งหน้าเลยตู เยี่ยมเลยจ้า นี่ตัวอะไรวะเนี่ย แกตายไม่เจ๊เราต้องเงียบๆอุปากอีเวน โอเคครับ พวกเรานี่แล้วมันเกิดแล้ว เฮ้ยไอ้ส้วมบ้าแกคิดว่าจะทำได้กันได้ เจ๊ใจเย็น เจ๊หนีมาก่อน เอาละเจ๊โอ้ไม่นะคาเมล่าแมน ก็จะต่อ เฮ้ยแน่จริงก็มาสู้กับคนขนาดตัวเท่าๆกันสิ สวัสดีครับ อะไรวะเนี่ย เป็นไงบ้าง นี่แน่ถีบเท้า โอ้โอ้โอ้มีปืนซะด้วย งั้นเลเซอร์ไปติด ตัดเชือก รถไฟไปหน่อยโอ้ย ฉันเริ่มหมดความอดทนแกได้ขี้เกียจแล้วเว้ย มันนี่ พลังคลื่นเสียง เยี่ยม เยี่ยม มานี่แล้ว ฉันต้องไปก่อนนะ เอ้ยโยประตูแข็งยังวะ เพื่ออะไรวะ แต่ว่า ไปกันเถอะ ได้เลย มันเละกว่าที่ฉันคิดนะเนี่ย น่าจะอันนี้มั้งลองดูก่อน คาเมล่าแม่ต้องตาย เจอเหยื่อแล้วแกตายแน่ๆแล้ว ปิดห้อง เปิด พวกแก วันนี้ พวกแกต้องตาย แต่ อย่ายุ่งกับเพื่อนฉันนะเว้ย นี่นะ แกคิดว่าฉันได้แค่นี้นะ ว่าไงทุกคน เงียบไปเลยใช่ไหม โอ้มันเป็นอย่างนี้ อย่าพึ่งเพื่อน สแกนข้อมูล ส่งถึงฐานทัพเรียบร้อย